It's a revolution, and we'll make it out alive. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีให้กับทุกคนนะคะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ Pick a Card ในหัวข้อที่ Queen ได้แรงบันดาลใจมาจากซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ก็ไปดูว่าเป็นเรื่องราวอะไรนั้นนะ หัวข้อนี้มีชื่อว่าถ้าเขาโอบกอดคุณจากด้านหลัง เขาอยากจะกระซิบบอกอะไรกับคุณค่ะ หัวข้อฟินๆแบบนี้นะคะ หาได้ที่ช่อง Queen H ค่ะ เพราะว่า Queen เป็นสาวช่างมโน ดังนั้น หัวข้อแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีความฟินในแบบของมันอยู่นะคะ เอาละค่ะ ถ้างั้นก่อนที่จะไปดูว่าได้แรงบันดาลใจมาจากอะไร Queen อยากจะขอขอบพระคุณทุกคนค่ะสำหรับทุกๆยอดไลค์ยอดแชร์ยอด subscribe นะคะใครไม่กด subscribe ค่ะ don't forget to subscribe me ไม่อย่างนั้นคุณจะพลาดสิ่งดีจากช่อง Queen H ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงช่องนี้ค่ะ ส่วนใครนะคะยังไม่ได้กดติดตามกันบน Instagram or Facebook Fanpage นะคะ you can connect with me ได้ที่Instagram ตรงนี้นะคะ เราก็จะมารู้จักกันแล้วก็เป็นเพื่อนกัน ถ้าคุณอยากเป็นเพื่อนกับควีนนะคะเอาละค่ะทุกคนและอยากจะบอกทุกคนว่านี่เป็น general reading นะคะ เพราะฉะนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆ จนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันนะคะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ คุณสามารถไปดู service เพิ่มเติมของ Queen ได้นะคะ นอกจากการดูดวงแล้วเนี่ยยังมีการให้คำปรึกษาแล้วก็เป็นการโค้ชเพื่อพัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อให้คุณเข้าใกล้การเจอ soulmate หรือการ reunion กับ twin flame มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ เอาค่ะสำหรับหัวข้อนี้นะคะที่ควีนบอกอยู่ก็คือ ถ้าเขาโอบกอดคุณจากด้านหลัง เขาต้องการอยากจะกระซิบบอกอะไรกับคุณนะคะมาจากฉากที่ควีนจะให้ทุกคนดูค่ะ คือมันเป็นเรื่องราวของพระเอกเนี่ยเป็นหมอนะคะ เป็นหมอผ่าตัดหัวใจแล้วนางเอกเนี่ยก็เป็นพยาบาลแล้วนางเอกเนี่ยมีความแอบชอบคุณหมอคนนี้เมื่อ 5 ปีที่แล้วนางชื่อว่านี่คือคนที่เทพเจ้าแมวส่งมาให้นะคะ เทพเจ้าแมวเนี่ยโด่งดังด้านความรักที่โตเกียวนะ ถ้าใครเคยไปลองแวะไปดูได้นะคะ เขาเชื่อว่าเทพเจ้าแมวส่งมาให้แล้วตั้งแต่วันที่เห็นพระเอกวันนั้นเนี่ยนางเอกรู้เลยว่าโตขึ้นฉันจะเป็นอะไร คือตอนนั้นนางเอกเรียนมัธยมปลายนะคะนางเอกก็เลยตั้งหน้าตั้งตาสอบพยาบาลเพื่อที่จะได้ไปเป็นพยาบาลในโรงพยาบาลเดียวกับคุณหมอคนนั้นที่นางเอกได้เจอเมื่อ 5 ปีที่แล้ว แล้วก็กลายเป็นว่า เอ้ยมันก็เป็น story ของมันมา สุดท้ายเนี่ยก็คือฉากนี้มันจะเป็นฉากตอนที่ 9 episode ที่ 9 ของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคือฉากไหนกันเลยค่ะ so keep watching ค่ะ
先生。
勝手にいなくなるな。ずっと一緒にいるって言っただろ。
เป็นไงบ้างฟินกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เรามีไพ่อยู่ทั้งหมด4กองให้ทุกคนค่ะ ซึ่งควีนจะ swap ให้ทุกคนไปดูทีหลังนะคะว่าไพ่แต่ละกองเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ซึ่งถ้าคุณรักอันไหนชอบอันไหนนะคะ คุณสามารถเลื่อนไปดูอันนั้นได้และควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารักของควีนนะคะได้ทำ time stamp ให้แล้วด้วยก็ appreciate มาณที่นี้นะคะคือคนที่น่ารักมากๆเลย และควีนจะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ถ้าคอมเมนต์เรื่องราวดีๆของคุณให้ควีนฟังนะควีนชอบอ่านเรื่องราวดีๆ และการที่คุณส่งต่อเรื่องราวดีๆเนี่ยมันคือการที่จะสร้างพลังบวกให้กับคนรอบข้าง เวลาคนที่มาอ่านเรื่องราวของคุณเนี่ยเขาจะได้มีพลังใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นถ้าดูคลิปวิดีโอนี้จบนะ don't forget to leave the comments below ด้วยนะ I would love to hear all of your stories ค่ะ So if you are ready นะคะ เราไปดูกันว่า 4 กองนั้นมีอะไรกันบ้าง and let's get started ค่ะ こんにちはสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกองที่หนึ่งทุกคนนะคะこんにちはก็มานะคะ เรามาดูกันว่าคนของคุณนะคะ ถ้าโอบกอดคุณจากด้านหลังเนี่ยเขาอยากจะกระซิบบอกอะไรกับคุณค่ะ ทีนี้เนี่ยควีนต้องเปิดมาก่อนนะคะ คุณมีไพ่คุณได้มา3อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีไพ่โลกสวยของควีนอีก1ใบนะ This one is Ace of Swords นะคะ Eight of Swords and the last one is Five of Cups นะคะ เดี๋ยวควีนจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ คือรู้สึกว่าคุณกับเขานะคะ อาจจะผ่านการทะเลาะกันมา จริงๆควีนเรียงผิดแต่มันไม่มีปัญหา <laughs> ควีนเข้าใจว่าตัวเองจะพูดอะไรนะ คือการจะพูดว่า อาจจะมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของ บุคคลที่3หรือเป็นเรื่องของ ดูจากไพ่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นหน้าตาคล้ายๆกับเรื่องของบุคคลที่3เลยนะถ้าคุณสังเกตนะคะเหมือนมีการตบตีแย่งชิงกัน คือก่อนหน้านี้อาจจะอยู่ใน status ที่คุยกันหลายๆคน คือเขาอาจจะคุยหลายคนแล้วมันก็เลยทำให้คุณอึดอัด คุณเลยเลือกที่จะเดินหนีเข้าไป เหมือนกับนางเอกของเรื่องนะคะ ที่ตัดสินใจเลือกที่จะหนีกลับไปยังคิวชูเมืองของตัวเองนะ แล้วพระเอกก็ตามมาจากโตเกียวมา นี่ก็เหมือนกัน คุณอาจจะเลือกที่จะเดินหนีเขาไปนะคะ อาจจะเพราะความอึดอัดบางอย่างที่เกิดขึ้น มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของมือที่3นะ อาจจะเป็นเรื่องของความไม่ชัดเจนที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แล้วมันทำให้คุณไม่ไหวแล้ว คุณก็เลยรู้สึกเหนื่อยล้าพอกันที อยากจะออกไปจากชีวิตของเขา อยากจะไปทำให้ตัวเองมีความสุข ซึ่ง มองว่า การที่คุณนะคะเดินหนีเขาไปเนี่ย แล้วถ้าเขาหาตัวคุณเจอแบบพระเอกในซีรีส์ของ Queen เขาก็คงจะบอกกับคุณว่าเขารู้สึกเสียใจมากๆ แล้วก็รู้สึกผิดนะคะ รู้สึกว่าทุกอย่างมันอึดอัดไปหมดเลย เมื่อชีวิตไม่มีคุณ มันดูเหนื่อยล้า มันดูไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขารู้ว่าเขาทำผิด เขาคงจะพูดอย่างนี้ว่าเขารู้ว่าเขาทำผิด ไม่ว่าจะเป็นผิดเรื่องอะไร ผิดเรื่องไม่ชัดเจน ผิดเรื่องคุยหลายคน หรือผิดเรื่องที่ทำให้คุณเสียใจมากๆ ทำให้คุณอึดอัดมากๆ เขารู้ว่ามันเป็นอย่างนั้น เขารู้ว่าเขาไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ แต่เขาเชื่อว่าคุณยังให้อภัยเขาเสมอ คือเขาอยากให้คุณกลับไปอยู่ในชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นในฐานะไหนก็ตาม เขาไม่พร้อมที่จะสูญเสียคุณไป ดังนั้นถ้าเขาโอบกอดคุณได้จากด้านหลัง เขาก็คงจะกระซิบบอกกับคุณว่าเอ้ยเขารู้สึกผิดมากๆเลยนะ ที่คุณหายไป ที่ทำแบบนี้กับคุณ เขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ การไม่มีคุณมันคือความทรมานอย่างหนึ่งในชีวิต มันทรมานแบบ ยิ่งกว่าสอบตก <laughs> ยิ่งกว่าแบบ admission ไม่ผ่านอีก มันแบบทุกข์ทรมานมากๆ คุณคงไม่เข้าใจเขาหรอก แต่ว่าตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าการที่เขาทำให้คุณอึดอัดเนี่ย มันเป็นเช่นไร การที่เขาสูญเสียคุณมันเป็นเช่นไร feeling ของการสูญเสียมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ถ้าเลือกได้ เขาก็อยากจะรักษาคุณไว้ให้ดี และเขาก็แค่อยากจะขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากจะให้คุณกลับเข้ามาในชีวิตเขาอีกครั้ง กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ไม่ว่าจะในฐานะไหน เพราะเขาไม่พร้อมที่จะสูญเสียคุณไป มันคือความผิดพลาดอันใหญ่หลวงที่เขาได้ทำไปนะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาคงอยากจะบอก แต่ถ้าคุณเขาไม่มีเรื่องทะเลาะกันเลย เขาคงจะบอกว่าโอเค การที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่แย่สำหรับเขา และถ้าเลือกได้เนี่ย เขาก็อยากให้คุณอยู่ในชีวิตของเขา เพราะว่าเขาไม่ชินกับนิสัย I mean like เขาไม่ชินกับ life ของเขาที่ไม่มีคุณ I love is nothing but you เขาไม่ชินกับการที่ชีวิตของเขาไม่มีคุณ เพราะคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา และเขาไม่รู้หรอกว่าใช่มากน้อยแค่ไหน แต่การไม่มีคุณน่ะ เขารู้เลยว่าหยุดไม่ได้หรอกหยุดไม่ได้หรอกทำยังไง นั้นใจมือนั้นเลย เคยฟังไหมหยุดไม่ได้หรอกเธอจะทำอย่างนั้นมันเสียใจ หยุดไม่ได้หรอก หยุดไม่ได้หรอกขาดใจออฟปองศักดิ์ไปลองฟังดู ขาดคุณไปแล้วรู้สึกขาดใจนะคะขาดเธอไม่ไหว นั่นแหละฉันก็ร้องเพลงปฏิดปะต่อไม่ได้มันเป็นเพลงกลับมาดังนั้นนะคะไพ่โลกสวยของควีนอยากจะบอกกับคุณว่า อะไรให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยกันไปนะคะดูสิถ้าคุณหายไปจากชีวิตเขาจริงๆแล้วถ้าเขาต้องโอบกอดคุณจากด้านหลังเนี่ยเขาคงจะ เบรกคุณขอให้คุณกลับมาเพราะว่าชีวิตที่ไม่มีคุณเนี่ยมันเป็นชีวิตที่ ลำบากมันเป็นชีวิตที่ไม่ได้มีความสุขเหมือนที่เคยเป็นมันแทบเหมือนกับขาดออกซิเจนไปเลยขาดออกซิเจนนี่คืออันตรายมากเลยนะคือมันจะหายใจไม่ออกเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆหยุดไม่ได้ขาดใจนะคะ flirt ค่ะ เพื่อเติมความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะให้กลับมา fresh ให้กลับมา bright อีกครั้งหนึ่งนะพยายามลอง flirt flirt ลองอ่อยๆกันดูนะคะเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันกระชุ่มกระชวยแล้วคุณกับเขานะคะก็จะกลับมา like extend your light-hearted energy to heart to others นะคะก็คือมันก็ทำให้คุณกับเขากลับมา fresh กลับมาแบบ shine bright like a diamond again นะคะก็ยังมองว่าถ้าเขาไม่ชอบคุณเขาคงไม่พูดอย่างนี้หรอก ถ้ามันเป็นแฟนเก่าก็คงจะเป็นเหมือนกันคือมันก็ต้องมีความรู้สึกอยู่บ้างแหละไม่งั้นเขาคงไม่ขอความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งกับคุณหรอกนะคะให้อภัยเขาถ้าอยากจะให้ค่ะหรือถ้าใครไม่มั่นใจหลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะใช่ฉันขายของอยู่ค่ะและแน่นอนนี่คือดวงโดยรวมนะดังนั้นถ้าอยากให้เป็นของคุณหลังไมค์มาพูดคุยกับควีนได้ค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next clip video ค่ะ Bye こんにちはสวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่2ทุกคนค่ะこんにちはก็มาเพราะว่ามันมาในธีมซีรีส์ไงถ้าเขาโอบกอดคุณจากด้านหลังเขาอยากจะกระซิบบอกอะไรกับคุณนะคะ You got the justice นะคะ Five of Swords and the Four of Chalices ค่ะ You also got soulmate. Yes, this is your soulmate, but I will tell you all later นะคะก็คือต้องพูดว่าคนคนนี้ที่คุณกำลังดีลอยู่ด้วยเนี่ยเขาอาจจะมีความ ตัดสินใจหรือลังเลชั่งใจบางอย่างในเรื่องความสัมพันธ์อาทิเช่นคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาจริงๆหรือเปล่าหรือว่าถ้าเลือกคุณแล้วเนี่ยชีวิตเขามันจะ work ใช่ไหมเขาดูเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เลือกได้นะคะแล้วก็ ยังไม่พร้อมที่จะผูกมัดกับใครทั้งนั้นแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อไรก็ตามที่คุณได้ถอยออกไปจากชีวิตของเขาหรือถ้าเขาโอบกอดคุณจากด้านหลังได้เนี่ยสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณก็คือ เขาขอโทษนะที่เขาอะยังไม่ได้ให้ commitment ที่ชัดเจนเขาขอโทษที่เขายังไม่ได้ทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันเขาขอโทษที่เขาทำให้คุณสับสน แต่เพราะว่าเขากำลังตัดสินใจอยู่เขาต้องการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขา เขาก็รู้แหละว่ามันไม่ดีกับการที่เขาคุยหลายคนหรือว่าการที่เขายังจำเป็นจะต้อง จะต้องแบบมองหาคนอื่นต่อไป แต่ลึกๆในใจเนี่ยเขาก็แค่ต้องการ the right choice สำหรับเขาดังนั้นเนี่ยให้อภัยเขาได้ไหม เพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มจะรู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาทำแล้วนะคะ นั่นคือ message สำหรับบางคน แต่สำหรับบางคนก็จะมาในแนวที่แบบเหมือนเพิ่งจะทะเลาะกันนะคะ แล้วก็มีปากเสียงมีปัญหากันมา คนของคุณเนี่ย เขาก็อยากจะบอกกับคุณว่า เขาอะเป็นคนขี้งอน แล้วเขาก็ชอบเอาชนะ เขาไม่ชอบเวลาที่มีคนขัดใจเขา แต่คุณดันขัดใจเขาอะ ยอมเขาหน่อยได้ไหมอะ ยอมได้ไหม ยอมเขาหน่อย ยอมเขาคนเดียวได้ไหมตัวเองนะคะ แต่สำหรับบางคนก็จะเป็นสลับกันก็คือเขาพร้อมที่จะยอมทุกอย่าง ถ้าเราต้องทะเลาะกันเนี่ย เขารู้สึกเสียใจและรู้สึกผิดกับการที่เราต้องทะเลาะกันนะ แต่อย่างงอนเขาได้ไหมให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง ได้โปรดให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง อยากจะมาง้อคุณ นี่ง้อคุณอยู่นะ ได้โปรดให้อภัยผมเถอะ นะ อย่าเลิกกันเลย ให้เราไปต่อกันด้วยดีนะ ผมรู้ว่าคุณชั่งใจ แต่ คุณต้องเลือกผมนะ คุณอย่าทำให้ผมเสียใจนะ ผมมาง้อคุณแล้วนะคะ คุณไปเลือกเอา3อันไหนตรงกับสถานการณ์ของคุณนะคะ เลือกไปได้เลย เพราะว่าควีนรู้สึกได้ถึง3 message ที่มาถึงนะ บางคนในที่นี้อาจจะคุยกับ คนเยอรมันนะคะในความรู้สึกของควีนคนเยอรมันหรือคนอังกฤษนะ ถ้าใช่ก็บอก ถ้าไม่ใช่ก็ ผ่านไปนะคะ อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกได้ แต่ที่แน่ๆก็คือ เขายังอยาก อยู่ในชีวิตของคุณ แล้วก็อยากให้คุณอยู่ในชีวิตของเขานะคะ เพราะอะไรคะ Yes, this is your soulmate ค่ะ ใช่ นี่คือ soulmate ของคุณนะคะควีนมองว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เขาก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างจากคุณ ก็คือในแง่ที่เป็นแบบ เป็น soulmate กันเนี่ยแหละ เขาก็รู้สึกได้ ถ้าเขาเชื่อเรื่อง soulmate twin flame นะ เขาก็คงจะรู้ได้ว่าคุณคือ soulmate ของเขา และยังมี message หนึ่งที่คุณรู้สึกได้อาจจะเป็น message สั้นๆนะคะ ที่เขาจะบอกคุณ ผ่านการโอบกอดคุณจากด้านหลัง ก็คือ ไม่ว่าเราจะทะเลาะกัน จะหนัก จะมากน้อยแค่ไหน หรือเขาจะงอนคุณหรือคุณจะงอนเขา แต่เราจะยังคงรักกัน และ เราคือกันและกันตลอดไป เราเป็นคู่แท้กันและกันตลอดไป ภพนี้ชาตินี้ไปจนถึงชาติหน้าขอให้ได้เจอคุณตลอดไปนะคะ Oh my goodness ไปฟังเอานะคะ อันไหนตรงกับคุณมากที่สุด ชอบอันไหนเลือกเอาอันนั้นเอาให้มันดีต่อใจคุณนะคะ คลิปนี้ทำมาเพื่อให้คุณดีต่อใจนะจ๊ะ ถ้าใครอยากเช็คดวงอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ หลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ See you all in the next clip video ค่ะ Bye.
สวัสดีค่ะ คนนี้จีวานะคะ เพื่อนๆ คนที่เลือกกองที่ 3 ทุกคนค่ะ บอกเลยว่าผู้ชายของคุณเนี่ยมีความเย็นชาค่อนข้างมาก และควีนแนะนำให้คุณไปดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็ยังคงจำชื่อเรื่องไม่ได้ แล้วเดี๋ยวถ้าควีนจำได้ควีนจะคอมเมนต์ไปในYouTube นะ <laughs> คุณจะได้ไปดู เพราะว่าพระเอกเรื่องนี้นะคะ ตรงกับ คนของคุณมากๆเลย มีความเย็นชา มีความซินเดเระนะ มีความปากจัดนิดหน่อย ด้วยมีความแบบ ไม่มีทางที่จะเผยความรู้สึกออกมา คุณจะไม่มีทางรู้ได้ว่าเขารู้สึกยังไง และแม้กระทั่งถ้าการที่เขาต้องสวมกอดคุณจากด้านหลังเนี่ย สิ่งที่เขาจะกระซิบกับคุณก็ยังคงเป็นสิ่งที่ซึนเดเระนะคะ บอกควีนทีว่าคุณกำลังดิวกับคนแบบนี้อยู่นะ มีความเป็น Japanese style นะคะ แล้วก็คุณรู้สึกว่าผู้ชายที่คุณกำลังดิวอยู่ด้วยนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับทหารตำรวจ หรือว่าคนที่ทำงานตำแหน่งสูง แล้วก็สำหรับบางคนนะคะ ก็จะเป็นแนวแบบโซนยุโรปนิดนึงนะจ๊ะ แล้วก็ สำหรับบางคนจะเดทอยู่กับ มาเล แค่รู้สึกอย่างนี้นะคะ anyways ค่ะ ถ้าเขาสวมกอดคุณจากด้านหลัง โอบกอดคุณจากด้านหลัง สิ่งที่เขาจะกระซิบบอกกับคุณนะคะ you got this one is King of this one King of Swords ค่ะ The Devil Three of Wands ค่ะ and keep an open mind. Your soulmate may differ from your usual type and expectation. ชัดเจนเลย คุณอาจจะเคยฝันถึงผู้ชายที่อ่อนโยนอบอุ่นใจดี แต่คุณอาจจะเป็นคนประเภทแบบเดียวกับควีนก็ได้นะ คืออ่านมังงะ อ่านการ์ตูนญี่ปุ่น อ่านแบบนิยายอะไรอย่างเงี้ย ก็จะชอบแบบพระเอก cool ๆเท่ๆ เหมือนแบบแจ่มใส มีความเย็นชาหรือว่าโอปป้าที่แบบ เจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชา แล้วก็มันมีเรื่องหนึ่งนะ เรื่องหนึ่งที่เรนเล่นแล้วมันก็จะ ซาลังเอ็นโย คือในนาเนจาบาบาบาเนี่ย อันนี้จะเป็นรู้สึกว่าเป็นเพลง Perhaps Love หรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วมันจะมีอีกเพลงหนึ่ง ที่เรนเล่นอะแล้วมันก็จะมีอยู่ในบ้านเดียวกับนางเอกอะมันก็จะมีความเย็นชาอยู่เหมือนกัน ก็จะเป็น feeling ประมาณนั้นนะคะควีนรู้สึกว่าบางคนในที่นี้กำลังเดทอยู่กับหนุ่มเมกัน ด้วยเขาดูเป็นคนทางไกลเป็นคนต่างชาติ เป็นพวกแบบ introvert หน่อยๆสำหรับคนที่คุณคุยอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณคาดหวังอะไรที่โรแมนติกจากปากของเขา อาจจะผิดหวังนิดนึงนะคะจะจำเป็นจะต้องกลับไปนอนฝันเองดีกว่า เพราะสิ่งที่เขาจะบอกกับคุณนะ คือเขาก็คงจะบอกกับคุณว่าเขาก็เป็นแบบนี้แหละ อย่าหายไปไหนจากชีวิตเขาก็พอแหละ <laughs> คุณเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่มากๆในสายตาเขา แต่เขาจะไม่มีทางพูดแบบนั้น เขาจะใช้วิธีการ ทำอย่างอื่นหรือเป็นการกระทำมากกว่านะคะ คุณไปดูแล้วกันเวลาอยู่ในดูในซีรีส์แบบเวลาที่มันมี sexual attraction ต่อกันมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นนะคะ Queen อยากจะ เข้าไปในภาพดีแล้วก็ นี่สารภาพความจริงกับเขามาตรงๆเลย เพราะว่าถ้าดูซึนๆแล้วก็คงจะไม่มีทางพูดอะไรที่มันเป็นจริงเป็นจังหรือแบบ เช่นเขาชอบคุณเขาไม่อยากสูญเสียคุณเหมือนกับที่ไพ่กองอื่นเป็นนะ แต่เขาก็คงจะแบบว่าคุณรับผมได้ไหมล่ะผมก็เป็นแบบนี้แหละ แต่คุณอย่าหายไปจากชีวิตผมพอ ได้โปรดเปิดใจให้ผมด้วย ถึงผมจะเย็นชา แต่ผมก็อยากสร้างอนาคตร่วมกับคุณค่ะ <laughs> Oh my goodness เฮ้ยแก แบบนี้คือมันก็ดีนะถึงอาจจะไม่ได้พูดอย่างตรงไปตรงมาว่ารัก แต่การพูดว่าอยากสร้างอนาคตด้วยเนี่ยมันก็ impact ในระดับหนึ่งเลยนะจ๊ะ congratulation ค่ะ เขามีความอยากสร้างอนาคตด้วยค่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความเซ็กซี่ แล้วก็เป็นคนที่น่าค้นหา เขาอยากจะค้นหาคุณ ไม่ใช่แค่เชิง inner แต่ยังหมายถึง outer คือ physical thing เขาอยากจะบอกกับคุณว่าเขามี physical attraction ต่อคุณนะ เขามีแผนอนาคตบางอย่างที่อยากจะทำร่วมกับคุณ เขาอยากจะรู้จักกับคุณต่อไปเรื่อยๆ อยากจะเติบโตไปพร้อมกับคุณ ถึงเขาอาจจะดูเย็นชาหรือว่าปากไม่ตรงกับใจหรือซินเดเระบ้าง แต่เขาก็อยากจะให้คุณเปิดใจ เขาจะไม่ใช่ผู้ชายในแบบที่หวานแหววเหมือนกับที่ ผู้หญิงหลายคนชอบ แต่เขามีความจริงใจที่เขาสู้ และเขาก็หวังว่าคุณจะให้โอกาสเขาค่ะ นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะ เธอยังกับดูซีรีส์ <laughs> นี่กับดูซีรีส์ anyways นะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะ แล้วควีนก็หวังว่าคุณจะ ยอมรับในตัวของเขาว่าเขาก็เป็นแบบนั้น เขาอาจจะมามาหายหายบ้าง แต่สิ่งที่เขาต้องการก็คืออยากจะสร้างอนาคตร่วมกับคุณ เขามี physical attraction ต่อคุณ เขามีความเย็นชา แต่เขานี่แหละมั่นใจว่าเขาสามารถดูแลคุณได้ และ เขาอยากที่จะไปต่อกับคุณ คุณคือผู้หญิงที่เขาอยากสร้างอนาคตด้วยค่ะ ใครอยากเช็คดวงส่วนตัวขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ หลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ See you all in the next clip video ค่ะ Bye สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ 4 ทุกคนค่ะ คอนนิจิวาทุกๆคนนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเขาโอบกอดคุณจากด้านหลังเนี่ย เขาอยากจะกระซิบบอกอะไรกับคุณนะคะ บอกเลยว่า คุณกับเขาอาจจะเป็นเหมือนในซีรีส์จริงๆ มันมีการจบลงของบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น อาทิเช่นคนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ยอาจจะเป็นคนเก่าหรือว่าแฟนเก่าหรือคนที่ห่างหายกันไป แต่เขามีโอกาสอยากจะง้องอนคุณอยากจะพูดกับคุณเนี่ย มันก็คงจะเป็นอะไรที่มันโรแมนติกปนเศร้า อาจจะเป็น <laughs> มันจะเป็นแบบในหนังอ่ะ ในซีรีส์ที่ควีนดูอ่ะ ออกแนวคล้ายๆกันเลยนะคะ The first one you got is the Death ค่ะ แล้วก็ Eight of Swords นะคะ and Two of <laughs> Cups ค่ะ You got retreat ค่ะ It's time to disconnect from the world ชัดเจนเลยว่าคุณกับเขานะคะ น่าจะเคยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกันมาก่อน หรือจบลงแบบไม่สวย หรือตอนนี้กำลังมี argument บางอย่าง แล้วก็คิดที่จะ move on ต่อไปกันทั้งคู่ แต่ถ้าเขามีโอกาสที่จะโอบกอดคุณจากด้านหลัง ถ้าเขามีโอกาสที่จะพูดบางอย่างกับคุณได้ เขาอยากจะบอกกับคุณว่า จบเรื่องราวในอดีต นั้นไปซะมันคืออดีตแล้วเรามาเริ่มต้นใหม่กัน ผมยังรักคุณอยู่ทุกลมหายใจ และคุณคือคนที่ผมตามหา คุณคือคนที่ผมอยากจะ settle down ด้วย อยากจะใช้ชีวิตด้วยเพราะคนในที่นี้อาจจะเดทกับคนที่มีอาชีพเป็นหมอแบบพระเอกในซีรีส์เลย ในซีรีส์บอกว่า อย่าหายไปไหนอีกเป็นครั้งที่สองนะ ไหนบอกจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตไง
勝手にいなくなるな。ずっと一緒にいるって言っただろ。
อันนี้ก็เหมือนกัน อย่าเลิกกันอีกนะ อย่าหายไปจากชีวิตผมเลย อย่าให้เราจบกันแค่นี้เลย ไหนเราสัญญากันว่าเราจะรักกันตลอดไปไง มันมีเรื่องของคำสัญญามาเกี่ยวข้องด้วย ไหนเราเคยคุยกันไว้แล้วว่า เราจะไปต่อด้วยกันเรื่อยๆไง เขายังอยากที่จะไปกับคุณ เรามาจับมือกัน แล้วก็เยียวยากันเองนะ คุณเยียวยาตัวคุณ ผมเยียวยาตัวผม ผมจะช่วยคุณ คุณจะช่วยผม เราจะจับมือกัน เราจะจบเรื่องไม่ดีทั้งหมดไป แล้วเราจะเดินหน้าเข้ามา หากัน โอบกอดกัน โอบกอดในความเป็นคุณ โอบกอดในความเป็นเขา กลับมาหาผม อย่าจบ อย่าทิ้งผมไป เอ้ย ยังก็ได้ซีรีส์ คือมันดีอะ คือมันดีจริงๆ เขารักคุณมากๆเลยนะ และถึงแม้ถ้าตอนนี้คุณกับเขาเลิกกันเนี่ย เขาก็ยังนึกถึงคุณอยู่ แต่ถ้าคุณไม่ได้เลิกกันที่มีปัญหากัน เขาก็คงอยากจะบอกกับคุณในทำนองเมื่อกี้แหละ แต่อาจจะเป็นในแนวที่ว่า ตั้งแต่เขาผ่านประสบการณ์ที่ไม่ดีมาในเรื่องของความรัก ความเสียใจ อดีตของเขาได้ตายไปแล้ว เพราะตอนนี้เขาต้องการที่จะ retreat อยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนที่เป็นคุณ It's you find love มันต้องเป็นคุณเท่านั้นนะคะ คุณคือคนที่เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ คุณคือคนที่ทำให้เขาอยากเปลี่ยนตัวเอง อดีตอันแย่ของเขา เขากำลังจะลืมมันไปหรือมันจบลงไปแล้ว เพราะตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการคือปัจจุบันและอนาคตกับคุณค่ะ Oh my god ฟินมาก ฟังแล้วรู้สึกไงอย่าลืมแชร์ให้คุณฟังด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้เขารักคุณแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ขอให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขากลับมาดีขึ้นนะคะจับมือกัน retreat กันนะ แล้วเดี๋ยวความสัมพันธ์เนี่ยก็จะดีขึ้นเองนะคะ ใครอยากเช็คเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวค่ะ หลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next clip video ค่ะ Bye.